นี่ปัญหาต่อไปมีว่า ถ้าตายแล้ว เกิดวิญญาณก็มีจริง ผีสางก็คงมี แต่วิญญาณที่ไหนมาเกิดกันมากมาย จนมนุษย์จะล้นโลกอยู่แล้ว ไอ้อย่างนี้มีคนเคยคิด และเคยถามกันมาก ถ้าวิญญาณตัวต่อตัว สำหรับตายแล้วไปเกิดตัวต่อตัวอย่างนี้เรื่อยคนก็จะไม่มากขึ้นในโลก มันจะเท่าเดิม มันตัวต่อตัวเรื่อยไป ทีนี้ลืมนึกไปว่าคนคนหนึ่งเกิดมาก่อนแต่จะตายนี่สืบพันธุ์ออกมา 2-3 คน หรือหลายคน เอาวิญญาณไหนมาเกิดถ้ามันมีตัวต่อตัวมันก็ไม่มีใครเกิดขึ้นมาได้ มันต้องมีวิญญาณอะไรที่แบ่งหรือเฉลี่ยมาให้ได้เรื่อยให้เด็กๆเกิดมาได้เรื่อย คนที่เป็นหัวโบราณเขาเชื่อว่า สัตว์ทั้งหลายเนี่ยที่มันมีบุญมีวาสนา สูงขึ้นสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็มาสูงขึ้นมาเป็นมนุษย์ได้ ตามกฎเกณฑ์ของการเวียนว่าย ในวัฏสงสาร สัตว์เดรัจฉานมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ทีนี้มันก็มากพอ นี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาสามัญที่พอจะเห็นกันอยู่แล้ว ถ้าเรียนวิทยาศาสตร์ ก็เชื่อว่า ไอ้วิวัฒนาการของสัตว์ที่ต่ำต้อยมันก็เป็นมาเป็นสัตว์สูงเป็นมนุษย์มันก็ตอบปัญหานี้ได้ นี่คนที่ไม่เรียนวิทยาศาสตร์ มันก็เชื่อตามคติ ที่ได้รับการสั่งสอนมาทางศาสนาว่าสัตว์เวียนว่าย ในวัฏสงสารมากข้าวมันดีขึ้นดีขึ้นที่เลวก็เลวไปแล้วมันก็กลับมาดีขึ้นดีขึ้นก็ได้ มันก็มีวิญญาณที่มาเกิดเป็นมนุษย์ มากขึ้น มากไม่จำกัดเหมือนกัน แต่ว่าการตั้งคำถามอย่างนี้ไม่ใช่คำถามของ พุทธบริษัทหรือเกี่ยวกับพุทธศาสนา เราเป็นพุทธบริษัทเราจะไม่มามัวตั้งคำถามแบบนี้ เป็นคำถามไม่ที่เขาเรียกว่าปัญหาโลกแตกหรือปัญหาเสียเวลา ไม่ใช่เงื่อนต้นของพรหมจรรย์ อย่าไปบ้ากับมัน ตั้งปัญหาว่าที่เกิดอยู่เดี๋ยวนี้ทำอย่างไรจึงจะไม่มีความทุกข์ เนี่ยปัญหาของพุทธบริษัทมีเท่านี้ว่าที่มันเกิดอยู่เดี๋ยวนี้ทำอย่างไรจึงจะไม่มีความทุกข์ แล้วก็ศึกษาไปพิจารณาไปว่าทำอย่างไรจึงจะไม่มีทุกข์ ในที่สุดมันก็ไปพบว่าอ้าวคนไม่มี อย่าไปโง่ว่ากูมีตัวกูมีอย่าเกิดความยึดมั่นถือมั่นแล้วจะเป็นทุกข์ ศึกษาไอ้เรื่องสุญญตาอย่างที่บรรยายมาแล้ว ตลอดเวลานี่ ไม่มีตัวกูไม่มีคน ก็ไม่มีทุกข์นั้นแล้วก็ไม่ต้องตอบว่าวิญญาณไหนมาแต่ไหนวิญญาณไหนไปเกิดที่ไหน มันเป็นเรื่องบ้า ไม่มีประโยชน์ไม่คุ้มแก่เวลา อยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ทำอย่างไรจึงจะไม่มีความทุกข์ จนกว่าถึงที่สุด คือดับไปไม่เหลือ อย่าไปเสียเวลากับปัญหาที่เขาเรียกว่าปัญหา โลกแตก คือว่า พูดกันไปก็ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็ไม่มีอะไรจะมาอ้างอิงเป็นหลักฐานพยานหรือมาแฉให้ดูได้ว่ามันจริงอย่างที่พูด ป่วยการ แล้วแม้ว่ามันทำได้จริงอย่างที่ พูดคือเห็นว่ามันอะไรไปเกิดอะไรเกิดอย่างไรจริง มันก็ยังเหลือปัญหาที่ว่าทำอย่างไรจึงจะไม่มีทุกข์ มันมาติดที่ปัญหานี่ นี่ปัญหาที่ว่าทำอย่างไรจึงจะไม่มีทุกข์นี่เขาเรียกว่าปัญหารีบด่วน ปัญหารีบด่วนขนาดว่าไฟไหม้อยู่ที่ ศีรษะของเราเนี่ย ปัญหาของเราก็ต้องรีบดับไฟนั้นนะ อย่าไปมัวคิดว่าโอ้ยใครมาจุดด้วยใครเอาอะไรจุดด้วยใครมาจุดเพราะเหตุใดด้วยอย่าไปมัวถามอย่างนั้น อย่าไปมัวแก้ปัญหาอย่างนั้น แก้ปัญหาว่าจะดับไฟเดี๋ยวนี้อย่างไรใครจุดก็ตามใจ มันจะเอาอะไรจุดก็ตามใจเราจะดับไฟนี้อย่างไร นี่ความทุกข์ที่ได้รับอยู่เดี๋ยวนี้เราจะดับมันจะได้อย่างไรก็รีบรู้ในข้อนี้ ก็คือดับตัวกูของกู